ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิงก็เลยต้องวิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน การหนีของเธอในครั้งนี้ครับ เธอหนีเท้าเปล่า นะ
อืม
คือไม่ทันได้ใส่รองท้องรองเท้าอ่ะเอาชีวิตรอดก่อน แล้วดูนะครับ พอวิ่งหลบมาด้านหน้าอู่ซ่อมรถจุดนี้ ฝ่ายชายที่ก่อเหตุก็วิ่งตามมาไม่ได้ใส่เสื้อด้วย สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับ ต้องขอบคุณพลเมืองดี ภรรยาของเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปขวางเอาไว้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เกือบตีหนึ่งที่ผ่านมาเลย นี่สดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วดูนะพฤติกรรมของฝ่ายชาย เหมือนไม่ยอมหยุด เดินไปเดินมาพยายามจะไปหยิบขวดน้ำมันที่ทางอู่เขาวางขายหน้าร้าน มาปาใส่ฝั่งแฟนสาวตัวเอง ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์มาช่วยกันห้าม จากนั้นครับโทรแจ้งตำรวจสภ.ศรีราชา เพื่อให้มาระงับเหตุ แล้วก็แจ้งให้กู้ภัยมาช่วยปฐมพยาบาลฝ่ายหญิง เนื่องจากว่าคุณผู้หญิงคนนี้อยู่ในสภาพเลือดไหลออกมาทั่วทั้งตัว แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายและใบหน้า เธออายุประมาณ สามสิบ ปีนะครับ นี่ต้องช่วยกันปฐมพยาบาล ส่วนคนก่อเหตุที่เป็นแฟนหนุ่ม ไม่ได้หายไปไหนครับ นั่งอยู่ท้ายกระบะ ตำรวจก็มาควบคุมตัว จับแยกก่อนเลยนะ ให้ใจเย็นมานั่งพูดคุยกัน ฝั่งพลเมืองดีที่เป็นภรรยาของเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาบอกเห็นผู้หญิงคนเจ็บเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือสภาพเลือดท่วมตัว ไม่นานฝ่ายชายแฟนหนุ่มก็วิ่งตามเข้ามาจะทำร้ายซ้ำ เนื่องจาก ฝ่ายชายอ้างว่าผู้หญิงแอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจริงไหมนะครับ เขาอ้างแบบนี้ ฝั่งพลเมืองดีก็เลยจับแยกห้ามก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งตำรวจอย่างที่เล่าให้ฟัง หลังจากที่จับแยกแล้วนั่งคุยกันใจเย็นลงนะครับ ฝ่ายชายกลับไปใส่เสื้อ แล้วก็กลับมาหาแฟนตัวเอง แล้วก็ปรากฏเป็นภาพสวมกอดกัน นะ สวมกอดกันในที่สุดนี่กอดกันอยู่นะ
อ้อ คืนดีกันแล้ว
เนี่ยคุณตำรวจยืนงงเลย
ค่ะ
เอ้าเมื่อกี้เพิ่งจะห้ามศึก
อืม
ฝ่ายชายพอสำนึกผิด พอใจเย็นกลับมากอดแฟนสาวขอโทษแฟนสาวเพื่อขอคืนดี คุณผู้ชมครับ ถ้าดูจากภาพก็คิดว่ามันน่าจะจบสวย แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงบอก ฉันไม่ขอคืนดีด้วย ไม่เอาแล้ว เลิกเลยนะครับ แล้วก็ขอให้คุณตำรวจช่วยพาเธอส่งไปที่โรงพยาบาล เพราะเธอบาดเจ็บหนักเนี่ย ดูสิ เดินขากระเพกเลย
โอ้ ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายส่วนไหนบ้างนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็คือเจ็บทั้งตัว
อืม
โอ้หลังจากนี้ก็คงไม่น่าจะกลับมาคบกันอีกแล้ว
ค่ะ อา มีอะไรค่อย ๆ พูดคุย ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ
ครับ